ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็วันเกิดผมครับ ใช่ วันนี้วันที่ 23 เมษายนวันเกิดผมเลยครับทำไมหลายคนก็บอกอ้าวพี่ไหนบอกว่าวันที่ 24 ใช่ครับ แต่ว่าตอนนั้นผมเข้าใจผิดครับ จากวันที่ 23 เป็นวันที่ 24 แต่ก็ขอโทษด้วยกันครับ มาวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้กันครับอ๋อแล้วก็อย่าลืม Happy Birthday พี่ด้วยนะครับ Happy Birthday <laughs> แล้วก็นี่ครับร่างอวตารของพี่ เดี๋ยวเราจะมาเล่น server นี้กันเลยครับ เรามาเริ่มเล่นกันเลย server ปรับ มาเรามาเริ่มเล่น server กันเลยครับโอเคต้องจำไว้ไหมโอเคมา ดู มาซึ่งพี่ก็สมัคร Xbox ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเกม Minecraft กับพี่ก็ไปดูโพสต์ที่พี่โพสต์ได้เลยครับ เพราะว่าพี่ได้โพสต์แล้วครับ ใครยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูโพสต์ด้วยนะครับ ไปดูโพสต์ชุมชนนี่เนี่ยนี่ไปอันนี้ไงพี่เล่นอันนี้เดี๋ยวทำไมเกมค้างเนี่ยทำไมเกมค้างเนี่ยทำยังไงเนี่ยโอเคปึ๊บมาแล้วก็ปึ๊บกดตรงนี้มาเรามาเริ่มเล่นกันเลยครับมาดูดิตรงนี้มีเตียงนอนคุบได้ไหมเนี่ยอ้าวเขาทำได้มอมวิ่งไตกแมปตกแมปโอเคมาโอเคเกิดมาแล้วครับมาโอเคนึกว่าเล่นคนเดียวเป้าหมายของเราคือการปกป้องป้อมครับมาเอานั่นแม่ทักมามีอะไรอ่ะโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยโอเคได้เดี๋ยวโอเคออกเกมแป๊บนึงไปตอบแชทแม่แป๊บนึงครับโอเคไปตอบแชทแม่นึงครับโอเคครับตอบแชทแม่อยู่ครับนี่ครับแม่ถามก็เลยบอกว่านี่ครับก็คือผมจะไปดูหนังเรื่องนี้ครับใช่ๆผมจะไปดูหนังเรื่องนี้เลยครับเพราะอยากจะดูมากเดี๋ยวจะบอกความรู้สึกหลังดูนะครับว่าความรู้สึกหลังดูเป็นยังไงแต่โอเค อ้าวมีคนเชิญมาดูไลฟ์ โอเค แต่ว่าไปเล่นเกมก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยดูไลฟ์ เดี๋ยวไลฟ์จบนี่ช่างเถอะมา ผมก็ทำ TikTok ด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่อง TikTok ของผมด้วยนะครับ ชื่อเหมือนกันเลยครับฟาเดเซบากอ โอ้ย มา เอาแม่ อะไรมาเนี่ย นี่ ต่อไปเลยครับว่า ครับ ไอเดี๋ยวไม่ได้ โอเคแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเกมมาครับผมก็นี่เลยครับใช่ นี่เลยครับพิมพ์ตามนี้เลยครับแล้วก็มาเล่นเกม Minecraft กับผมได้เลยครับ หรือไม่ก็สแกน QR code ก็ได้ครับ QR code ตรงไหนนะ ตรงไหนนะAchievement อ๋อนี่ Achievement หรือสแกน QR code ก็ได้ครับ หรือต้องสแกน QR code ตรงไหนนะQR code อยู่ตรงไหนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิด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  ผิดพอพอพอพานสระอีพออีดอผิด นี่ครับสแกน QR code ตรงนี้เลยครับ สแกนได้เลยครับจะพิมพ์ก็ได้หรือสแกน QR code ก็ได้ครับ แล้วก็มาเล่นเกม Minecraft กับผมด้วยนะครับมา โอเค ว่าแต่เล่นแบบเปิดหน้าดีกว่า โอเคนี่คือการเล่นแบบเปิดหน้าครั้งแรกของผมครับ มา กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้มาเรามาเริ่มเล่นกันเลยครับเล่นกันแบบว่าเปิดหน้าเลยครับเพื่อที่ทุกคนจะได้เห็น reaction ของผมครับ แต่เดี๋ยวจะไปเล่นเกม Baby Yellow ต่อครับถ้าคลิปหน้าจะเป็น Baby Yellow ต่อดีไหมเนี่ย โอเค ที่หายไปนานก็เพราะว่าไม่รู้สิ <sighs> ช้าจริงๆ <sighs> โอเคมา เริ่มเล่นกันเลย เอ้ย นี่ไงนี่ไงปั๊บ ก็เปิดตรงนี้ มาเล่นเลย บิสมิลลาห์ มาไปปากัวกันหน่อย ปากัวปากัว โอ้ย โอเคอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน Satu dua tiga โอเค Satu dua tiga Satu dua tiga คำว่า satu แปลว่าหนึ่งครับ Dua แปลว่าสอง tiga แปลว่าสามภาษามาลายูครับ นี่ไงเกิดแล้วมา เราเริ่มเอาตรงนี้ดีกว่า มีเพื่อนไหมนี่ไงมีเพื่อนแล้วหนึ่งคน เอาเลยเอาเลยเอาเลย เพื่อนอย่าแย่งสิ อย่าแย่งสิเพื่อน นี่ครับฝ่ายตรงข้ามอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะไปทำลายฝ่ายตรงข้ามก่อน โอเคมาเอ๊ะสวัสดีครับลุงจอเลยเหรอ นี่ได้ดาบมาแล้ว ปรับเกมดีกว่า <sighs> โอเคเปลี่ยนใจแล้วไม่ปรับแล้ว โอเคบ้าง โอเคได้ละ เดี๋ยวนะ เอาสิโอเคได้ละ มาก่อนอื่นเราจะเริ่มปรับ เราจะต้องป้องกันป้อมก่อนป้อมของเราฝั่งนี้ เฮ้ยเราจะทำลายฝั่งนู้น เขาอยู่ของเขาดีๆเราก็จะทำลายของเขาตรงนั้น ช่างเถอะวันนี้ก็แค่เกม มันคือ server ไง โอเค พี่ก็แพ้ตลอดเลยเวลาที่เล่นเกม server เหล่านี้ ไม่ใช่เพราะอะไรครับแต่เป็นเพราะเล่นไม่เป็นใช่ ที่แพ้ไม่ใช่เพราะอะไรแต่เป็นเพราะเล่นไม่เป็นเฉยๆ เราต้องเข้าก่อน อ๋อนั่น นั่นเพื่อนไปเอาเพชรงั้นผมก็จะไปเอาเพื่อน เพื่อน แย่แล้วไงเพื่อน แย่แล้วไง เราต้องป้องกัน โอ้เพื่อนอย่าแย่งของฉันสิ โอเคเราต้องป้องกันนั่นมันมาแล้วมันมาแล้ว นั่นมันมาแล้ว มาดิ มาดิมาดิมาดิ ใช่ใช่เดี๋ยวก่อนดิมาดิมาดิมาดิผู้หญิงมาดิมาดิคุณผู้หญิงมาดิมาดิ yes ต่อไป ก่อนต้องใช้เพชร แต่ว่าช่างมัน ซื้อเกราะเลย โอเค อ๋อต้องใช้20เหรอ โอเคได้ไปเอา20ก่อน ยัง yes 20แล้ว เดี๋ยววันที่28นี้ผมก็จะได้ไปเรียนแล้วครับใช่ผมจะได้เข้าเรียนแล้วครับ ชวนเพื่อนมาเล่น Minecraft ด้วยดีไหมเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มาสิมาสิมาสิผู้หญิงมาดิ มาดิ นี่ โอ้นั่นมันพาเพื่อนมันมาแล้ว ว้าด แย่แล้วไง จัดการเลยสิเพื่อน เกราะฉันหายไปแล้ว ต้องรีบ เราต้องปกป้องป้อมไว้ ยังไงมันมาแล้วเพื่อนช่วยจัดการก่อนจะไปซื้อดาบแป๊บนึง ลุงเอาดาบ เร็วเข้า มาแล้ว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 อะไรเนี่ยไม่เอา yes ต้องหาธนูแล้ว ไม่ได้จะซื้อเดี๋ยวนะ มีอะไรขายบ้างเนี่ย อ๋อแต่ว่าอยากได้กล่องอะแต่ว่ายังไม่มีตังค์ โอเคตอนนี้ฝ่ายศัตรูเสียไปแล้ว2อันตอนนี้ เราต้องปกป้องสีเหลืองไว้ก็คือเราเป็นสีเหลือง ผมจะไม่ไปไหนดีกว่าเพราะว่า โอ้แย่แล้วไง มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ ดีนะไม่ใช่ศัตรู โอ้ไม่นั่นมันมาแล้ว เก็บเพชรก่อนปรับ มันมาแล้วผมเฝ้าตรงนี้ไว้ ไม่ให้มันมา ปรับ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  แน่จริงก็ฆ่ามาดิ เดี๋ยวแล้วมันมีดาบเพชร ต้องรีบวิ่งหนีก่อน มาดิมาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ เดี๋ยวเพื่อน โอ้สิอันนี้จะได้ไหม โอ้ต้องใช้ตั้ง10เพชรเนี่ย แล้วไม่รู้จะเอาเอเมอรัลด์มาจากไหน โอ้ยข้างบ้านก็เปิดเพลงเสียงดังจริงต้องปิดเสียงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเคโอเค โอ้ย ข้างบ้านนี่ก็เปิดเสียงดังจริงๆเลย โอ้ย เปิดเพลงเสียงดังจริงๆเลยคนข้างบ้านเนี่ย อะไรสักอย่างนะ เพลงอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า โอ้ยคนข้างบ้านนี่ โอเคโอเค เก่งมากเลยเพื่อน นี่มันมาละ มาละ no ลงไปซะลงไป นี่ yes เราต้องปกป้องป้องไว้ ลงอันดับ รู้สึกว่าเคยฟังนะเพลงเนี้ย มาสิ yes ลงไปซะ โอเคหน้าที่ของผมมีแค่อย่างเดียวคือการปกป้องป้อม นู่นเนี่ยของศัตรูอยู่นู่นเราต้องไปตีของศัตรู ซื้ออีกมา โอเคนั่นของศัตรูพังไปแล้ว สีแดงนี่แหละ ศัตรูชั้นดี โอเค นี่มาปุ๊บ มาเมื่อไหร่จะฟันเมื่อนั้น มันมาละ นี่นะ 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 มาช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วย เพื่อนช่วยหน่อย yes เก่งเก่งมากเพื่อน เรียนแล้ว What? โอเค ป้อมพัง เดี๋ยวแล้วไง ไงสีม่วงมาละ เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย ผมนี่ต้องเป็นตัวถ่วงตลอดเลย เดี๋ยวแล้วเพื่อน No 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 ไม่มีทางหรอก ไม่มีทางนายจะทำร้ายมันได้หรอก ไม่มีทางที่แกทำร้ายมันได้หรอก ไม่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  ไม่ พูดตรงๆไม่มีทาง ไม่มีคำว่าไม่มีทางหรอก โอ้อิบอาแล้ว หยุดนะ โอ้ไม่ โอเคไปตายแล้ว คิดจะพยายามปกป้องแต่สุดท้ายก็แพ้ซะเอง เอออ่ะ เฮ้ยสนุกไหมทุกคน เอ๊ะเดี๋ยวมีอะไรฮะ งั้นเอาอันนี้ด้วยกัน งั้นเอาอันนี้สัก 5ด้วยกัน เอา5ไปเลย หออาหารเอาสตีฟเต็มไปหมดเลย โอ้สวัสดีสตีฟ อ้าวกระต่ายเจ้าของแมปแน่นอน ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของแมป มืดไปไหมทุกคน ถ้ามืดไปก็ขออภัยนะครับ What? โอ้ย ตรงนี้มืดไปว่ะ จะปิดเสียงยังไงก็คงไม่ได้หรอก เอาสุดละ โอเค นั่นมาแล้วนั่นไงเตียงของเรา พี่เคยเล่นเมื่อวานครับอันนี้ เดี๋ยวพี่ต้องรักษาป้อมอันนี้ไว้ โอเคพ่อค้า ลง yes ใช่อย่างนั้นแหละ นี่ปิดทางเข้าออกไว้ไม่ให้ศัตรูเข้ามาได้ ไม่รู้จะเรียกว่าโง่หรือฉลาดดี Yes. โถ่เพื่อนจะแย่งกันดิ ของ yes ทัน ซื้อดาบ วิวเก่งมากทุกคนเก่งมากเก่งมาก ขอระบายหน่อยนะ มาเดินปิดทางเขาออกไว้ไม่ให้ศัตรูเข้ามาได้ ไม่รู้ว่ามีคนเล่นแบบนี้ไหมแบบเล่นแบบปิดทางเข้าออก ไม่ให้ศัตรูเข้ามา โอเค ต้องรีบวิ่งหนี ปิด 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 ไม่รู้เพื่อนใช่ไหม แต่ที่แน่ปิดทางไว้ก่อน แล้วเพื่อนจะเข้ามายังไง นั่นสิ ลืมปิดไป เออ ช่างเถอะ เพื่อนจะเข้ามายังไงไม่สนนะ ปิดก่อน <coughs> อันนี้นะ โอ้ จาม เมื่อกี้จาม นี่เป็นทาง ปิด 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 แล้วก็ปิด ปิด ปิด แล้วก็ปิด ปิด ปิด ซ้าย ปิด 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 ขวา ปิด <laughs> เอ้ย มันมาไงเนี่ย นี่เองมาไงของมึงเนี่ย มาดิ อ๋อ โอ้ โถเอ้ย อุตส่าห์ปิดแต่ดันเข้ามาได้เฉย โถ พวกนี้ก็โง่จริงเลย เออ พวกนี้ก็เล่นแบบโง่ๆจริงเลย ว่าโง่มาก ว่าแล้วเชียวผมไม่เหมาะกับอันนี้จริงๆด้วย อันนี้ไม่รู้ว่าใช้ยังไง ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ งั้นเอาไปแค่แมปนี้แมปเดียว เล่นหนึ่งคนพอละ มาแพ้ก็แพ้ไป เดี๋ยวครั้งหน้าต้องฝึกฝนไว้เล่นแล้ว เผื่อถ้าเกิดว่าเล่นเก่งเนี่ยก็ดีแล้ว ใครอยู่นี่ปรับทำตัวเป็นไก่ <laughs> วิว โอเค เล่นคนเดียว โอเค คลิปนี้เล่นคนเดียว โอเค ต้องรีบแล้ว ครั้งนี้ผมจะต้องไม่แพ้ แต่ก็ต้องอยู่ที่ประสบการณ์การเล่น ต้องอยู่ที่ฝีมือการเล่นเท่านั้นแหละ เพราะผมก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์การเล่นแบบนี้เท่าไหร่ แต่ก็ยังเล่นอยู่ตอนที่เล่นนะ แต่ไม่ได้ทำคลิป มา โอ้ แย่แล้วไง ต้องรีบไปเก็บเยอะๆ ต้องไปเอาเพิ่มเพื่อที่จะเอาชุดเกราะ ต้องการชุดเกราะเพิ่มมา เอาเกราะ ได้เกราะแล้วเราก็ต้อง เยี่ยม มันมาละ มาดิ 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 จะไปไหน ไปไหน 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 เล่นกันแบบนี้เหรอ <laughs> โง่ตกไปอีก ชึบ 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 โอ้ โอ้ย แย่แล้ว มันมาละ มาดิ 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 ทำไมตีไม่เข้าเลยวะ มาดิ แย่แล้ว มันจะทำร้ายละ โน ไม่ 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 ไอ้บ้าเอ้ย โอเค งั้นก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย